เอา
มีซีรีส์
เริ่มอัดแล้วเนาะ <laughs>
โอ้แม่เจ้า
อะไรแล้วนะคุณโจ
วัด โอ้นี่มันกว้างมากเลย
<laughs> มันจะกว้างเหลือเกิน
โอ้โหมันจะกว้างซะเหลือเกิน
.38 ของกูเนี่ย ปืนในรถเด็ดสั่นไปหมดแล้ว
โอ้ของฉันน่ะจุด
ไอ้
28นะ
บ้าจริง พูดเป็นเล่น
เอาปกติเถอะ
เหนื่อยไว้เล่นใหญ่ที่ไปเลยเดี๋ยวอ่ะเชิญครับเชิญพี่เชิญครับ เดี๋ยวใครอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่ากูจะอยู่ลาย
อยาก
A1 <laughs> อยู่ลักจุดเลย
โอ้โห
กูอยู่ลักโจรเหลาตา
ไปแล้วครับตอนนี้รถถังลายเสือหมอบของนายโจ
กูรถตังจะไนเปอร์
เหรอ
เนี่ยจะไนเปอร์กันนี่
ได้เหรอ
ได้ก็ไม่ยังจุด38ใครๆก็ สไนได้ ถ้าใจเราแน่พออะไรก็เป็นสไนเปอร์ได้ไม่เข้าใจอะโจ
มึงยิงเรียกแขกเข้าไป พอบรายโดนกูแล้วกูจะวิ่งหนีไม่ทันและกูก็ตาย
ไอ้พวกพลังดีทั้งหลายเนี่ยเอาท่านั้นนะ ก็ยิงใครนั่นน่ะก็ยิงใครนั่นน่ะ ก็ยิงใครน่ะคุณผู้ชม จูนจะแล้วหายไปแล้ว
มัน หายศูนย์
แล้วกูจะยิงใครนี่
เอา เป็นเอ็ดรถคันหน้าเราไปนั่นน่ะเขาก็ไปไกลแล้วนั่นน่ะถ้าเขาโดนทีดียิงแสดงว่าเขาอาจจะโดนสกอร์เปียนยิงโอ้ยตัวพรางดีทั้งนั้นเลย
ใคร นับดูตะกี้นัดตายว่าไม่นานหรอก รอก่อนโจ เราอย่าเช้าเช้าอย่าเสียงดังอย่าเช้าโฉ
ด่านนี้มันไปตั้งชื่อคลิปเลยยิงลมครับยิงผียิงวิญญาณยิงอะไรก็ได้
ยิงปียิงวิญญาณ
นี่แหละสะบัดยิงแม่ง
ไอโจยิงไอ้นั้นยิงสติปฟังเห็นไหมยิงได้ไหม
ติดไหมวะ ยิงไม่ถึงยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ต้อง
นี่ไอ้กันนี้ไปเล่นเอาหน้าที่รถเบาไปเล่นเหรอครับ
เงียบไป
<laughs> จะเกาแต่เองใช่ไหม
เป็ด
ไอ้ไร
เรายิงไม่ได้เราต้องเงียบไปก่อน
อย่าปีปลามเพิ่งจะต้นเกมมันวิ่งแล้วโจมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
เฮ้ย
มันวิ่งแล้วโจแล้วแล้ว APCR มึงอะ APCR มึงอะ โอ้ยตัดตีนมึงอะโดนกูวัดจูน
โดน โดน โดน
มันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละไอ้โจมันอยู่ตรงนั้นแหละ
โดนโดน
ตรงนั้นโจตรงนั้น กอหญ้าต้นนั้น ยัดโอ้โหดินกระจาย <laughs> มา
แป๊บนึงขอเฉียงนิดนึง
เจกระจูนดิ
ชักนะ
ตรงนี้
วีอาเห็นไหมวะ
น่าจะเห็นกูว่า
อย่าเห็นนะ โอ้ย
ปิ้ว
ก็ยิงอะไรกันนะเขายิงวิญญาณกันเหรอครับ
มันเป็นเกมยิงวิญญาณนั่นเนี่ย
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
ไม้ล้ม ยัดจวนเรียบร้อยลูกแคทอีกูหาย
เอ๊ะ
<laughs> เรียบร้อย ไฟไม่ติด
.28จริงไหมครับเนี่ย
ทำไมล่ะครับจูโจ
ยิงไม่โดน
เอ้าปันปลือ
เอ้า กระสุนหาย <laughs> กระสุนหายหนึ่งนัด
โอ้ย
โปรดทราบกระสุนหายหนึ่งนัด
ศูนย์นะเอ้ยไอวีอาร์มันวิ่งมาจูบแล้ว เนี่ยของเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเขาวิ่งมาจ้าอีเจอกันทั้งดงแล้วเนี่ย มึงเอาไปเลย500มึงเอาไปเลย
ตูดไหมวะโอ้ตูดสิเว้ยไอ้ไปแล้ว
เอา ติดอะ
กูไปแล้ว
กูไม่รู้ติดหรือว่าไม่ดับที่กูก็ไม่รู้ที่
มึงเห็นคาน105คันหน้ากูไหมเมื่อกี้นะ
อินเลี้ยว เขา
เขาวุบ
ละลายเป็นผงไปแล้วเมื่อกี้ ไก่มาตา ออกมาสิจ้า
พุ่มไม้ดีไม่มีใคร อย่าบลายกูขอร้องว่าอย่าบลาย
นี่ไงกระจูน SE รถปืน122เนี่ยมึงโดนสักทีหนึ่งมึงซีด
ขอร้องอย่าบลายมันไม่มีใครจริงๆนะ
มามึงขึ้นมาใกล้ๆกูนี่มา โอ้ยปืนเบี้ยว
แล้วทำไมต้อง
เขามีแต่พี่ปูโลกเบี้ยวใช่ไหมกูพี่ปูปืนเบี้ยว
เออ ไม่ใช่พี่ปูดิมึงพี่เบ้นปืนเบี้ยว
พี่เบนซ์ปืนเบี้ยว
โอ้ย พี่เอาไปเลยนะครับพุ่มไม้เนี่ยผมไม่เอาแล้ว
<laughs> อาถรรพ์เนี่ยปุ่มไม้อาถรรพ์เนี่ย มึงว่าชนะไหมโจ
นั่น
มึงคิดว่ามันจะชนะไหมโจ
ไม่รู้เหมือน มันไม่รู้เหมือนกันเป็นไม่รู้เรื่องยิงบิวไม่ขอยุ่ง
ไม่รู้อะไรเลย <laughs> รู้บ้างสิโจ
ยิงไม่ได้เป็น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแมงปองแมงปองกูเห็นแมงปอง
เฮ้ย เอาแมงปองคอนแมงปอง ไหนวะทำไมกู
ตึ้ม มาลอยจองนัด 1,000 ยิงดิโจยิงดิ ยิงให้จูนโจ ปิ้ว เสียงกระบอกนั้น
ทำไมรู้สึกเหมือนมีเสียงปืนใหญ่
ใช่ไงโจเนี่ยเขาอยู่ข้างหูเลยนี่เขาอยู่หลังสุดเลยโจเขาอยู่ปลายแถวเลย
อยู่
กูโหลด SE ค้างไว้
โอ้ย
อีพวกรถกระดาษทั้งหลายเนี่ยชอบนักหนา ใครเป็นตาให้ทีมเชิญฮะเชิญไปหากันได้
ข้างหน้ามันเป็นแบทเจ็ต กับสติ๊กฟังนิดหนึ่งแต่ก็เป็นจี
นั่นแสดงว่าเขาก็ดันไปพอสมควรแล้วนะ
จากนั้นเรา ก็ ค่อยๆกระเติบมาเพื่อจะยิงรถหนักนะครับ
ขยับค่อยๆขยับไป ค่อยๆดุกดิกไปดุกดิกไปเรื่อยๆเติร์ดบึมโอเค จึ๊ก
กูไม่รู้จะตืดบึ้มไหม
นั่นไง ขอจ่วยๆไอ้ย่าพวกมึงอะแตกตื่น
บึ้ม
อุ้ยโลเกตอีกูกำลังเล็งอยู่เลยนี่ นั่นอะไร
ไอ้เปรตนี่เห็นกูแน่วิ่งก่อนบ๊ายบาย
<coughs> มึงพลางตั้งเท่าไหร่โจ
มันเห็นถ้ายิงไม่ได้ต้องไปอยู่อีกที่นึง
อ๋อ
ดูสิเป็น
นี่มันเกมอะไรเนี่ยมีลาดแทงเหรอครับ <laughs> รถถังต้นไม้หมดเลยเนี่ย เฮ้ยเห็นตัวแล้ว
ต้นไม้เป็นไงต้นไม้ไม่น่ารักเหรอ
จูน หาตัวไม่เจอคนยิงฮอกอะฮอกอย่าเพิ่งตายนะฮอก ไอเลียน
ฮอกบอกเดี๋ยวฮอก
ไอเจ้าเลียน โป๊ะโอ้200อันนี้น่าจะมีอะไรพังอะเมื่อกี้
ทำไมเขามีที่ยิงกันนะกูไม่มีที่ยิงเลยเนี่ย
มึงมาที่กูนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูได้พุ่มไม้แล้ว
จูน
โอเค
ไหนอยู่ตรงไหนวะ
รถคันนี้ต้องการพุ่มไม้มิราดแทง
วิราชแทงต้นไม้ไม่น่ารักเหรอ
ต้นไม้ไม่ได้รัก
โอ้ลายภูเขาแตก
ลายภูเขาแตกแล้วนะครับทุกท่าน
จิบหายแล้วกูไม่ได้เอาฮีทมายิงรถถังหนักด้วย
ผมว่า ผมต่อยไปดิฟ
โจมึงอยู่ตรงนี้แล้วมึงดักสะพานไว้ให้ได้อะ
ไปทันแล้ว
กูว่าตรงกลางเขาชาร์จ
เราเอาพี่ใหญ่ไปเทนนะ
ติดแล้วแหละ
แป๊บนึงนะ
เอาอย่าง
เขาเข้ามาว่ะ เราจะต้องยิงเขาให้ตาย
3 2 1ไปจ้า
โอเค
เอ้ยเนียนอยู่
แสดงว่ารถเขาไม่มีรถที่มาปลดได้ ต้องดักลายสะพานคนหนึ่งแต่แป๊บนึงมันไม่มีตาเราไม่มีตาเรามองไม่เห็น มันต้อง
ใช่ตอนนี้
มีคนไปปลดให้
เราเดินล้อมแล้วตอนเนี้ยจริงๆถ้าเขาดันมาในชิบหายแน่นอน เจอตัวละอย่าดึงรถ โชเฮอร์เจาะเกาะไม่เขา
อย่างกูก็เจาะเกาะไม่เขาเหมือนกัน
World of Sniper เอ้าเห็นตัว โอ้เห็นแค่นี้กูไม่ยิงก็ได้ มา HE คู่ชาติอีกแล้วกูมา
เฮ้ยใครน่ะนั่นมัน T26 EC
ซูเปอร์เพิร์จิง
สุดไปที
กูเล่น
ป้อง
HE แล้ว พกมา10 กว่าลูกได้ใช้แน่ๆไอ้มนุษย์หัวเข่งทั้งหลายเนี่ยมากิน HE กูให้หมด เหลือแค่นั้นคิดว่าเจ้าจะรอดอย่างนั้นเหรอ
อยู่เฉย อยู่เฉยๆสิ
จูน
เฉยๆสิ
แฮปอันไนเดย์บ๊ายบาย
มึงดูกันเอาไว้ก่อนตรงนั้นน่ะอันนั้นมาได้หนึ่งคัน แป๊บนึงขอต่อยนิดนึง เขาลงไปแล้ว
ยิงโดนได้ยังไงวะเหี้ย ดักไว้ดักไว้ตรงนั้นนะดักไว้ มึงยิงถึงใช่ไหมลายข้างบนอะตรงนั้นอะ
ถึงแต่ก็ต้องให้เขาออกมาเป็นร่อง
โอเครู้เรื่อง
คงไม่กล้ามาหรอก
อยู่ตรงนั้นมันจะทำอะไรได้มันจะยิงหลัง IS-3A เราได้ไง
ไอ้ชาบี
IS-3A
ตาบอด
เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อใครอะใครอะ มาไอ้พวกเลือดน้อยๆ
เปลี่ยนลายเล่นมาเข้ามาเล่นลายล่างมันแต่ก็ดู
มันมาแปะ เอ้ย703 703มาอยู่หน้ากูแล้ว อีทีมมันขึ้นมาแล้วอีทีม กูน่าจะเก็บซีเอสได้อยู่
อีทีมอีทีมอีทีมหน้า
นั่นไงเขาแปะจริงด้วยเห็นไหมหายละ
อีทีมหน้ากูฮัลโหลฮัลโหล
มึงเห็นไหมนี่ไอซูนั่งรับเล็บอยู่ดีมึงเห็นไหมนี่
ฮัลโหล
เฮ้ไอซู
เดี๋ยวก็โผล่หน้าไปไหนนี่ ถ้ากูไฟติดนี่คือกูไม่ถีนี่เลย
กูหลบป้อมปูการกูแป๊บหนึ่ง ตาเอ๋ คุณ
โอ้ใส่ยิงไหมครับ
ยิงมัน
คานอนเน่อ้าว
ชิบหายวายตาเถือกเบือก ตึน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 ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วบายบายทุกคน ปืนโกเอ็ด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 เออ
เดี๋ยว กู มันไหนนะมันในหนังโดน
รุนไปหมดแล้วดิ
เหมือนคนโดนปืนพกจากในหลายๆทิศทาง
เจ้าเอ้ย
ปุ้งบัก
บอกแล้วโดนล้อมตรงนั้นไอ้ยา เสียหายหลายแสน
ตีไอกับซุปเปอร์
เสียด มึงดูด้วยคาโนเนอยู่หน้ามึงไงจะจุ่มหน้ากันอยู่แล้วนั่นน่ะ ว้าวโอ้ ปิงโอเค
เป็น
มันจะพลิกเกมได้ไหมมึงว่า กูไม่เห็นหนทางชนะเลยดิ8 9 10 11อีก3คันนะกว่าจะเจ้ากันอ๋อ โอ้ โอเคเอ้ยพลิกได้วะ กูว่าพลิกได้วะโจ กูคิดเอาเองว่าพลิกได้ มันน่าจะพลิกเกมได้นะโจนะ คุณโจว่าไงครับยื่นไมค์ฟึบ
น่าไม่รอดกูน่ะไม่รอดแล้วเบน
กูว่าไม่ได้ เลือดมันเหลือมึงดูดิตังทอนทั้งนั้นนะเศษตังทั้งนั้นนะมึงดูดิ
กูโดนอะไรล่ะเบนออกมาเล่นเกมใหม่มาเบน
เดี๋ยวดูให้จบก่อนเลยโจเกมนี้เรามาดีแล้วโจเรามาดีแล้ว กูว่าพลิกได้ จริงมึงเชื่อกูไหมโจ
กูไม่รู้กูไม่เห็นกูตายแล้ว
ออกไปแล้วเว้ยโอ้
กูตาย
กูตายแล้ว
กูไม่รู้กูไม่เห็นกูตาย
กูพากมวยเดี๋ยวกูพากมวยจีนแถวนี้วันนี้ เฮ้ยไอ้ นั่น ยิงมันสิยิงมันสิคนละตุ๊บ
นี่ถ้ากูซื้อสกอร์เป็นจีจะเป็นอย่างนั้นไหมวะ
มึงจะโดนลูก SE แบบ ทัวร์จีนลงอ่ะ
ตุ๊ด
ยิงคันใกล้ตายก่อน
โอ้
รอ ค่อยๆ ปั้ง ยังไม่เห็นมั้งสงสัย โอเค หาย เสมอแล้วตอนเนี้ย
อืมอืม
ไฟไม่ติดด้วย รถเมกาแม่งพลังดีจังวะ MC16KR โกเรีย
แอตตันเกาหลี
แพทตันเกาหลี มันเอาป้อมอะไรมาใส่ ป้อมแพทตันเหรอหรือป้อมเพอร์ชิ่ง
ก็เพอร์ชิ่งรถเพอร์ชิ่งนี่
ส่วนตัวกูชอบซูเปอร์เพอร์ชิ่งมากกว่า หนากว่า
แต่ครับเขาเหนื่อยครับ
เอา ชิบหายแล้ว ต้นชาร์จ มึงชาร์จใส่ไอซู152 กี บาย 12 เท่าเว้ย แลกกัน ตอนนี้เห็นตัวหมดแล้ว3คัน CS 52 สเกล โดนละ หลบลงมา หลบลงมา กูว่าชนะว่ะ มันสูสีตูตีมาตลอด อ้าว โดนแล้วเว้ย ขอเช็คชื่อหน่อยดิ ซาดาโกสะ บราวิน ซาดาโกสะ ญี่ปุ่นเหรอ ไม่รู้ ไม่ใช่มั้ง
จบแล้วเหรอ
ยัง ดุเด็ดเผ็ดมันเนี่ย เกม World of Sniper นี่ตอนนี้ <laughs> แคมปิ้งกันแบบหนุกหนานบันเทิง ใครบุกเข้ามาก่อนก็แพ้จังหวะเนี้ย1 นาทีสุดท้าย ไม่เสมอก็ เอ้ย มันชาร์จเข้ามาแล้ว เรียบร้อย ตืด ไม่ติด โอเค ไอซูจริงไม่ต้องดันเลยมึง <laughs> ตั้งปืนรอเลยเดี๋ยว CH เขาหายมึงเองแหละ ตัวเท่าบ้านขนาดนี้ นู่น อยู่นู่นละ ปั้ง เรียบร้อย ไปเลยฮะ GG หนึ่งที เล่นดีนะ จริงๆ
ไป
จะทันไหม10 วิ ไม่ทันหรอก ไม่เป็นไร มอบเถอะ ออกมามอบเถอะ จริงๆ จะหน่วงให้มันเสมอทำไมเนี่ย โถเอ๋ย ปิ้ง เสมอเนาะ เอากันไม่ลงเว้ย
เบนคุณเบนครับ
ครับผมคุณโจ้ครับ
คุณจะเอารถอะไรไป
เดี๋ยวครับคุณเบนขอตัดคลิปตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนเอาไปลงให้เจ้าบ้านเจ้าจ้องเขาดูนิดนึง อ่ะตานี้ก็เสมอเนาะ ไม่เสียงเป็นงี้วะยิงได้ 2,200 นะครับยิงไปเนี่ยเท่านี้แหละ เข้าอะไรบ้างเนี่ยผู้การเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ บนวิทยุดองนะฮะก็นัดละ500เนาะลูกเออี
ส่วนกูนะ
ไง
เชื่อ
ไหนไปดูไอ้โจที่มันทำอะไรได้บ้าง
หลุน
<laughs> วายไอ้โจวาย ยิง15ก็เป้า6เองโจมึงแม่นเท่าไหร่นะเมื่อกี้มึงแม่นเท่าไหร่นะ
เออ อ๋อ.27
โอ้ ฮ่าย ฮ่าย โอ้ตาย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 
กูพลาดเพราะไฟติด
วาบเลย <laughs> วาบเลย นะครับนะก็เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับนะ เงินที่ได้มาก็ 40,000 นะครับอักนู่นอักนี่นี่ขนาดใช้ลูกเออีไปแล้วนะครับนะ ก็เหลือตังค์อยู่ประมาณ 20,000 นิดๆนะครับนะคุณผู้ชม วันนี้ก็จะมาในทีมแหลงใต้เกมมิ่งนะคุณโจนะ
เออ
เหมือนเพิ่งตื่นนอนนะไม่รู้เรื่องอะไรกับใครทั้งนั้น
ไม่รู้เรื่องไปแล้วกู
นี่หลับ เอาไปแล้วลือ
ไม่ไปกูบอกว่ากอดรถ
อ๋อเดี๋ยวตัดอันนี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีอันอะไรน่าดูเดี๋ยวเราจะ ให้ท่านดูในรอบต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ก็ตัดแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ